ช่วงจิ๊บ จิ๊บอัปเดต นอกจากจะทำงานด้านดนตรีอยู่ ตอนนี้พี่ฟอร์ด สบชัยกำลังจะเปิดโรงเรียนสอนร้องเพลงครับ โดยใช้ชื่อว่า soul play ซึ่งในเดือนกรกฎาคมนี้จะเปิดสอนอย่างเป็นทางการกันแล้วครับ พี่ฟอร์ดบอกว่าในช่วงแรกนั้นที่โรงเรียนจะเน้นการสอนเกี่ยวกับการร้อง กีตาร์และเปียโนก่อน ซึ่งผู้เข้าเรียนนั้นสามารถเลือกได้ว่าจะเรียนไปเพื่อแข่งขัน หรือเรียนเพื่อศึกษาต่อ โดยมีการรับรองหลักสูตรจาก London College of Music ซึ่งเชื่อว่าใครที่สนใจก็จะได้รับความรู้ด้านดนตรีในระดับมาตรฐานกลับไปแน่นอนครับ
น่าจะแถวๆกรกฎาครับ จริงๆ จะในเรื่อง voice ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องของ voice training หรือว่าอยากจะ train เพื่อการไปแข่งขันที่ไหนก็ว่ากันก็คุยกัน หรืออยากจะเรียนเพื่อไปสอบต่อ หรือจะเอาใบก็บอกมันจะมีหลักสูตรของ London Music College of Music มาเป็นตัวรองรับ เราอยากให้ทุกคนเล่นดนตรีอย่างเป็นธรรมชาติและมีความสุข